สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายเลยนะครับ ไม่เรียกว่าเป็นเครื่องเล็มหญ้านะ เพราะว่ารุ่นก่อนๆที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยจะเป็นเครื่องเล็มหญ้าเพราะว่าใส่สายเอ็นได้อย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับของ Total ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ใบที่เป็นใบมีดเหล็กได้ด้วยนะครับผมเราเลยสามารถที่จะเรียกเต็มปากได้ว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของ Total นะครับ Total คือ อ่าเป็นตัวขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ใส่แบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับต้องใส่แบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยจะเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าทั่วไปที่ใช้น้ำมันเลยนะครับ นะครับ ลองดูนะนะครับ เขาจะบอกเป็น สี่สิบ โวลต์ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูข้างในเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมจะสามารถใส่ใบใบตัดที่เป็นเหล็กได้นะครับ แล้วก็ใบที่เป็นเอ็นได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ หลังจากแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นตัวเครื่องเปล่านะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่มาให้ เพราะว่าผมมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แบตเตอรี่ของผมเนี่ย มาใส่เพื่อทดลองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราทำการประกอบนะครับ เจ้าเครื่องนี้ก่อนเลยนะ เพื่อเอาไปทำการทดลองกันนะครับ
ต้องบอกก่อนครับว่าราคาของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน ต้นๆนะประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย นะครับเป็นตัวเปล่านะครับไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับโดยผมจะเริ่มทดลองนะครับโดยใช้เป็นกระปุกเอ็นก่อนนะครับวิธีการเนี่ยให้เราทำการล็อกตัวเครื่องก่อนนะครับไม่ให้หมุนตามเนาะโดยเอาตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับใส่เข้าไปในช่องนะครับจะมีช่องอยู่แล้วเราให้เราเนี่ยหมุนทวนนะครับหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อทำการใส่กระปุกเอ็นนะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มกดตัวนี้นะครับเพื่อดึงสายเอ็นออกมาได้นะครับเวลาเราใช้ไปแล้วเอ็นมันขาดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ กดปุ่มดำๆตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีใบมีดมาให้ด้วยนะครับเป็นใบมีด สามารถเปลี่ยนใช้ใบมีดได้นะแต่ในในตัวของใบมีดเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตัว cover หรือตัวการ์ดตัวนี้ด้วยนะครับมันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับจากนั้นเราก็ใช้แบตเตอรี่นะขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ สองก้อนนะครับใส่เข้าไปเลย เนี่ยครับแบบนี้เองนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากนะครับให้เรากดปุ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้นะกดค้างอยู่สองวินาทีนะครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมาจากนั้นอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่มการปรับนะครับความเร็วนะครับของตัวเครื่องได้สองระดับนะครับมีความเร็ว ที่เป็นแบบ fast กับ slow นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องกดปุ่มแดงๆเนี่ยครับสองปุ่มเนี่ยพร้อมกันนะครับเพราะเป็นระบบ safety ของเขานะถ้าปลดกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับต้องกดทั้งสองสองปุ่มนะครับสีแดงเนี่ยพร้อมกันเลย ถึงเครื่องจะทำงานได้นะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ ใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเครื่องตัดหญ้าที่เป็นนะครับน้ำมันเลยนะครับการสะพายหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานดูนะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำมันเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าเบากว่านะครับ เพราะผมเนี่ยสะพายอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ ไล่ตัดหญ้าไปเนี่ยครับ ที่ตัดอยู่เนี่ยนะครับ ไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะครับ อันนี้คือเป็นความรู้สึกของผมเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของความเร็วที่เราใช้เนี่ยนะครับ มันจะมีสองความเร็วก็คือช้ากับ เร็วนะครับ ซึ่งที่ผมใช้ในการตัดที่เห็นอยู่เนี่ย ผมใช้แบบ ความเร็วแบบช้านะครับ ต้องบอกว่าสามารถที่จะตัดหญ้าได้อย่างสบายเลยนะครับ ส่วนความเร็วที่เป็นความเร็วแบบ แบบเร็วเนี่ยนะครับ หรือว่าแบบอันที่แรงที่สุดนะครับ ที่เป็น fast นะครับ ผมว่าเหมาะกับหญ้าที่มันรกๆนะ ที่แบบหนาๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย เขาจะมีระบบที่เรียกว่า Soft Start กับ อ่า Fast Stop นะครับ คือตอนเริ่มต้นเนี่ยการกดเนี่ยเขาจะหมุนช้านะครับ เพื่อเป็นเหมือนระบบ safety ด้วยนะครับ และอีกอันหนึ่งเวลาเรา กดปล่อยสวิตช์เนี่ยนะครับ เครื่องจะหยุดเร็วมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง safety ที่เขาทำมานะครับ ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอเลอนะไปกดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่ตั้งใจเนี่ย เครื่องมันก็จะไม่ได้ทำงานทันทีนะครับ หรือว่าเราไม่ได้ ใช้งานไปเนี่ยนะครับ ไปโดนอะไรที่ไม่ตั้งใจแล้วเราปล่อยสวิตช์เนี่ย เขาก็จะหยุดได้ทันทีเลย อันนี้ก็เป็นถือว่าทำระบบ safety มาที่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับที่ผมตัดอยู่เนี่ยจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเพียงพอกับการตัดพวกหญ้าสนามหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ได้ดีมากๆเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าในบ้านผมเนี่ยตอนนี้มันไม่มีหญ้าเป็นลักษณะที่เป็นตอแข็งๆนะ ก็เลยอ่า จะสาธิตตัวใบเลื่อยที่เป็นใบมีดนะครับ ได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ก็นะครับจะเห็นว่าผมใช้แบตเตอรี่ไปเนี่ยนะครับ เห็นเมื่อกี้ตัดเมื่อกี้ไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังไม่ลดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยังสามขีดอยู่นะ ก็ถือว่าใช้แบตเตอรี่ ไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ใช้เป็นใบตัดมีดให้ดูนะ วิธีการใส่ใบตัดมีดเนี่ย เราต้องเปลี่ยนตัวกาดหรือว่า cover ตัวนี้ออกด้วยนะครับ เราใส่ตัวกาดของตัวใบตัดมีดเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งใบตัดมีดเนี่ยผมต้องบอกว่าเหมาะสมกับ หน้างานหรือว่าหญ้าที่มันมีตอแข็งๆเนาะ แต่ถ้าเป็นหญ้าสนามทั่วไปเนี่ยใบเอ็นเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับ นะครับ วิธีการใส่ใบตัดมีดเนี่ยนะครับ เราต้องใส่ตัว แหวนรองแล้วก็ตัว ฐานนะครับ cover เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ขันอัดให้แน่นเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับใบเอ็นนะครับ ใบเอ็นเนี่ยจะไม่ต้องใส่ไอ้ตัวแหวนรองด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่น็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับ วิธีการใช้ตัวใบตัดมีดให้ดูนะครับ ก็จะต้องหาตัวนะครับเนี่ยหญ้าที่มีลักษณะเป็นตอใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในบ้านผมเนี่ยคือหาไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลย พยายามที่จะลองทดลองให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ แต่ต้องบอกว่าคือใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับตัวใบตัดนะครับ นะครับก็ทดลองเท่าที่จะหาตัว หญ้าที่มีตอใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าคมแล้วก็ใช้งานได้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็น่าจะจบการรีวิวนะครับเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ ของ Total ตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมจะแนบลิงก์นะครับของตัวเครื่องตัดหญ้าที่ผมซื้อมาเนี่ยไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ